ละสุดแต่ลำทางสันหันทางยาวเจ้าทางลอง พวกศรัทธาพี่น้องจำให้ลองบ่เศร้า ผู้ลางคนพันเว้าว่าลองแน่สาครเอ้ยคันสิเสยสาก็บ่คือสาแล้ว ลำมาโดนนั่นแล้วบ่เห็นลำนอทางลองบ่อนเป็นแปวเป็นปองมันบ่ตันแล้วบ่นอลาบักหาสู ลองมึงดูมันสิฝืดหรือร่วงผมเสือความคนฟังจังได้โจทางสันบอกให้หมอแค้นจันหันมานอทางลอง เด้นอพ่อให้พวกพี่น้องฟังแล้วได้สนใจ ยับเข้ามาใกล้ๆผู้เพิ่นมากลำยาว ลำบ่ทันพ่อข้าวผสมเสียงมาเอิ่นว่าให้เยาเยาเถินบักสาคนตาตี ขั้นอยากฟังอีหลี ผมก็คิดบ่ได้สิลำให้เจ้าเพิ่นฟัง ผู้เพิ่นตั้งใจต่อรอมีดเบ็ดตะเล็ดเฮฮา ว่าให้เป็นทางสันก็ให้อดสากันฟังยาวสากล คุณพ่อเอ๋ยแนวว่าหมอลำกลอนต้องมียาวและสั้นลำเตยทะเลยน้ำว่าจังใด เจ้าผู้นาคำมั่มแสงตาตำซ่อนเลือกเจ้าผู้เอิกผู้เขาบอนสีเสามืออายขั้นมาลายเอือเสือไผเดโน เดโน สิมาสานกะบุม ใส บาดหาไฟไหม้บ้านไผสิหิวกาตานง เอาไว้สมีสะก่อนเศร้าสันมันยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ